โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยครูเบญจมาศ ทรัพย์ทวี หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบในร่างกายของมนุษย์ หัวข้อที่หนึ่ง ระบบหายใจ หนึ่งจุดหนึ่ง อวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะในระบบหายใจ หนึ่งจุดสอง กระบวนการหายใจ หนึ่งจุดสาม โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ หนึ่งจุดสี่ แนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในระบบหายใจ ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบหายใจ เรามาดูการจัดระบบในร่างกายมนุษย์ก่อนนะคะ มนุษย์ทุกคนเจริญเติบโตมาจากหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต นั่นก็คือเซลล์ค่ะ พวกเราเจริญเติบโตมาจากเซ็กเซลล์ จากเซลล์อสุจิและเซลล์ไข่ เมื่อเกิดการปฏิสนธิกัน เซลล์เหล่านั้นจะพัฒนาขึ้นไปเป็นเนื้อเยื่อ และเมื่อเนื้อเยื่อพวกเดียวกันทำงานประสานกัน จนพัฒนาไปเป็นอวัยวะค่ะ เมื่ออวัยวะแต่ละชนิดทำงานร่วมกันประสานกัน ก็จะกลายเป็นระบบขึ้นมาค่ะ เมื่อในร่างกายเราประกอบด้วยระบบต่างๆ ก็สามารถทำให้ร่างกายสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ระบบหายใจ Respiratory System ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบหายใจนะคะ เรามาดูก่อนว่าระบบหายใจมีความสำคัญอย่างไรบ้าง หนึ่ง นำแก๊สออกซิเจนจากภายนอกร่างกายเข้าสู่ร่างกาย เพื่อขนส่งไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย สอง นำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเซลล์กำจัดออกนอกร่างกาย และ สาม ให้พลังงานที่สิ่งมีชีวิตต้องใช้เพื่อการเคลื่อนที่ การเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ จากความสำคัญของระบบหายใจนะคะ ทีนี้เราจะสามารถบอกได้นะคะว่าระบบหายใจหมายถึงระบบที่ทำหน้าที่นำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เพื่อนำไปใช้ในเซลล์ และกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสียออกจากร่างกายนั่นเองค่ะ อวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะในระบบหายใจ อวัยวะแรกนะคะที่ทำหน้าที่ในระบบหายใจก็คือจมูก จมูกจะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ และช่วยกรองฝุ่นละอองบางส่วน ก่อนที่อากาศจะผ่านไปสู่อวัยวะอื่นๆ หลังจากนั้นอากาศจะลงสู่หลอดลมหรือท่อลม เพื่อนำอากาศเข้าสู่ปอด ภายในปอดจะแบ่งออกเป็นสองข้าง อยู่ตรงกลางในช่องอกนะคะ ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส ภายในปอดจะประกอบด้วยถุงลมเล็กๆเป็นจำนวนมาก และมีเส้นเลือดฝอยห่อหุ้ม การแลกเปลี่ยนแก๊สจะเกิดขึ้นบริเวณถุงลมภายในปอดค่ะ นอกจากนี้ยังมีกระดูกซี่โครงที่ทำหน้าที่เคลื่อนที่ขึ้นลงตามการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อขณะหายใจ รวมทั้งกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ยึดกระดูกซี่โครงที่ทำหน้าที่หดตัวและคลายตัวขณะหายใจค่ะ รวมทั้งด้านล่างจะมีกระบังลมที่ทำหน้าที่หดตัวและคลายตัวขณะหายใจเข้าและออกค่ะ อวัยวะในระบบทางเดินหายใจเราสามารถแบ่งตามโครงสร้างได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ระบบทางเดินหายใจส่วนบน Upper Respiratory Tract หรือเราใช้ตัวย่อว่า ยู อาร์ ไอ ประกอบด้วยอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการหายใจที่อยู่เหนือกล่องเสียงขึ้นไป ได้แก่ จมูก คอหอยค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง Lower Respiratory Tract หรือตัวย่อ แอล อาร์ ไอ ประกอบด้วยกล่องเสียง หลอดลม หลอดคอ และปอดค่ะ กระบวนการในการหายใจ หนึ่ง กระบวนการเกี่ยวข้องกับการสูดลมหายใจ สอง กระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างพื้นที่ผิวของปอดกับเลือด และ สาม กระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างเลือดกับเซลล์ในร่างกาย กระบวนการหายใจระดับเซลล์ Cellular Respiration ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการหายใจแบบใช้ออกซิเจน จากออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนะคะ จะไปสลายกับน้ำตาลกลูโคส สามารถเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ค่ะ น้ำตาลกลูโคสบวกออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไป จะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสีย ได้น้ำและก็ได้พลังงานค่ะ ซึ่งเราสามารถเขียนในรูปแบบของสมการได้ดังนี้นะคะ กลไกในการหายใจนะคะ กลไกในการหายใจเข้าและออกจะมีอวัยวะสองอวัยวะเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นก็คือกระดูกซี่โครงและกล้ามเนื้อกระบังลมค่ะ เมื่อเราหายใจเข้า กระดูกซี่โครงจะยกตัวสูงขึ้น กระบังลมจะเลื่อนต่ำลง ทำให้ปริมาตรช่องอกมีมากขึ้น ความดันอากาศลดลง อากาศภายนอกจึงผ่านเข้าสู่ปอด เป็นจังหวะของการหายใจเข้าค่ะ ส่วนกลไกในการหายใจออก เมื่อเราหายใจออก กระดูกซี่โครงจะเลื่อนลงต่ำ กระบังลมจะเลื่อนสูงขึ้น ทำให้ปริมาตรช่องอกลดลง ความดันอากาศภายในช่องอกจะสูงขึ้น อากาศภายในจึงไหลออกจากช่องอก เป็นการหายใจออกค่ะ การแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างพื้นที่ผิวของปอดกับเลือด ในกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะเกิดการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นบริเวณถุงลมที่อยู่ภายในปอดนะคะ โดยแต่ละถุงลมเนี่ยจะมีหลอดเลือดฝอยมาห่อหุ้มเป็นจำนวนมาก แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันโดยกระบวนการแพร่ที่บริเวณนี้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ไปในเรื่องของความหมายและความสำคัญ รวมทั้งอวัยวะในระบบหายใจแล้ว ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามีโรคใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ โรคแรกนะคะก็คือโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้เนี่ยเกิดจากการหายใจนำฝุ่นละอองเข้าสู่ปอด ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ อาการที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดการจาม ไอ คัดจมูก แล้วก็เจ็บคอค่ะ ต่อมานะคะ โรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งปอดเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมีสาเหตุมาจากการสูบบุหรี่นะคะ เป็นหลัก ซึ่งสารนิโคตินในบุหรี่เนี่ยนะคะ จะเข้าไปอุดกั้นบริเวณถุงลม ทำให้ไม่สามารถเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ อาการเบื้องต้นก็จะมีอาการหายใจฝืด ไอเรื้อรัง มีเสมหะ และมีเลือดออก หายใจเหนื่อย แล้วก็เบื่ออาหารค่ะ สุดท้ายนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจนั่นก็คือโรคถุงลมโป่งพองค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการสูบบุหรี่นะคะ ทำให้เนื้อเยื่อในปอดเนี่ยถูกทำลายนะคะ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนเนี่ยลดลงนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้อวัยวะต่างๆในระบบหายใจไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการดูแลรักษาอวัยวะในระบบหายใจบ้าง ข้อหนึ่ง รับประทานอาหารให้เพียงพอครบห้าหมู่ ข้อสอง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ข้อสาม อยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ สี่ ไม่สวมเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายที่รัดแน่นจนเกินไป ห้า ไม่สูบบุหรี่หรืออยู่ในบริเวณที่มีการสูบบุหรี่ หก ไม่หายใจทางปาก และ เจ็ด รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ ก่อนจะจบการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้และใบงานนี้นะคะ เก็บคะแนนด้วย ห้า คะแนนนะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานเรื่องโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจมาหนึ่งโรคนะคะ ให้ทำใส่กระดาษ เอ สี่ร้อย ปอนด์นะคะ รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ตีกรอบให้เรียบร้อยนะคะ ทำงานในแนวตั้ง อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ที่มุมล่างขวามือนะคะ สอง เขียนหัวข้อกลางหน้ากระดาษว่าใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ ให้นักเรียนระบุโรคด้วย สาม ให้นักเรียนแปะภาพนะคะ โรคที่นักเรียนเลือกมา พร้อมกับเขียนสาเหตุการเกิดโรค อาการ วิธีการป้องกัน รวมทั้งวิธีการรักษามาให้ชัดเจน ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งไลน์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการเรียนการสอนออนไลน์สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ